มีไอ้นั้นด้วย
โอ้ครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับสำหรับการเปิดกีฬาสีในปีนี้ครับถ้าปีหน้านั้น เราจะใช้ระบบเอฟเฟกต์ให้เยอะอันนี้ครับปีนี้งบประมาณเราก็อยู่อีกขนาดนี้ครับ
โอ้โห สวยทีเดียวสวย
อ่าอีกมันจะอีกนานไหมครับเนี่ย
ก็เอายิ่งใหญ่ครับต้องจุดเยอะๆครับคุณครับ